สวัสดีค่ะ มีใครอยู่บ้านไหมคะ
ครับผม
อ๋อ
มาทำอะไรครับ
มาจากบริษัทเป็นตัวแทนของบริษัทค่ะ วันนี้เห็นว่าทางร้านคุณกำลังเปิดใหม่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สินค้ายังมีไม่ครบเลยนะครับ
ก็วันนี้เรามีสินค้ามานำเสนอค่ะ เห็นว่าคุณกำลังจะเปิดร้านใหม่เนาะ ก็เลยอยากจะเอาสินค้าจากโรงงานอะมานำเสนอค่ะ ราคาก็ถูกกว่าท้องตลาดทั่วไปด้วยนะคะ
ถูกจริงเปล่า
ค่ะ เรามีสินค้าหลากหลายมากเลยนะ ทั้งมาม่าขนมขบเคี้ยวอะไรมีครบหมดเลยค่ะ ปลากระพงปลากระป๋อง มีทุกอย่างลงให้คุณเลยค่ะ แล้วร้านที่ผ่านมาตรงเนี้ยค่ะเนี่ย เขาบอกว่ามีร้านตรงเนี้ยกำลังจะเปิดใหม่ ก็เลยลองมานำเสนอดู แล้วก็ถ้าวันนี้สั่งสินค้าจากเรานะคะ เรามีบริการให้ยืมชั้นวางของด้วยนะคะ
ดูราคาหน่อยได้ไหม
นี่ค่ะ ราคาถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนค่ะ เอาไปเปรียบเทียบได้เลย แล้วถ้าวันนี้สั่งเครื่องดื่มจากเรา เราก็มีบริการตู้แช่ให้ยืมอีกนะคะ ไม่ต้องลงทุนเยอะ เรามีบริการให้หมดเลย ถ้ายืมมาแล้วก็ทำสัญญานิดหน่อยทิ้งไว้ แล้วก็เอามาใช้ได้เลยค่ะ
จริงหรือ
ใช่ แล้วถ้าวันนี้สนใจที่จะเอาสินค้าลงนะคะ เรามีบริการโปรพิเศษให้อีกต่างหากค่ะ
มีโปรพิเศษอีกต่างหาก
ใช่ สนใจลงวันนี้เลยไหมคะ
ไม่ครับนะ หยุดเลยนะครับทุกคน ถ้าเจอแบบนี้นะครับทุกคน มีคนมานำเสนอสินค้าให้กับร้านขายของชำแบบนี้นะครับ บอกเลยว่าอย่าหลงกลเป็นเด็ดขาดนะครับนะ มีมิจฉาชีพออกมาอาละวาดออกมาตามนะครับหมู่บ้านอีกแล้วนะครับ ว่าสินค้าของเขาราคาถูกราคาจากโรงงานนะครับเนาะ พอสั่งสินค้าลงปุ๊บนะครับนะ มันก็จะนี่ครับ มาเป็นกลุ่มมาเป็นขบวนการนะครับ มากัน 3-4 คนนะครับ ทุกคน มันก็จะมาชวนคุยนะครับนะ ให้เหยื่อนะครับเนาะ ก็ไม่มีเวลาที่จะตั้งตัวนะครับนะ พอลงสินค้านะครับ ก็เอาสินค้ามาวาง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 ครับ เรียงนะครับ ให้ดูเหมือนว่าสินค้าได้เยอะนะครับ แต่มันได้ไม่คุ้มเสียนะครับทุกคน สินค้าเยอะก็จริงนะครับ แต่ได้ไม่ครบ หรือเป็นสินค้าที่ไม่ได้มาตรฐานนะครับเนาะ ก็ฝากเตือนทุกๆร้าน ฝากเตือนทุกๆคนนะครับ ช่วยกันเตือนช่วยกันนะครับ เป็นหูเป็นตานะครับ ถ้าเจอแบบนี้นะครับนะ แจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาตรวจสอบเลยนะครับทุกคน